สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการตั้งเต็นท์แบบทำกันเองนะคะ ยังจำภาพนี้ได้ไหม เต็นท์ที่ป้าเขาไปซื้อมาแล้วก็มันเป็นแบบพับได้นะคะ เนี่ยก็เอามาตั้งไว้ตรงหน้าเฮาเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ มันพังไปแล้วนะ <laughs> คือมันโดนพายุพังไป เออ ก็ ก็รื้อออกค่ะ เออ สุดท้ายก็มันไม่เหมาะกับเราแล้วมั้ง เนี่ย มันพังไปแล้ว <laughs> เหลือแต่ภาพ คราวนี้เราก็เลยต้อง มาทำกันเองนะคะ เต็นท์ก็ต้องมาทำกันเองนะคะ เนี่ยป้าเขาก็ประกอบจากเหล็กไผ่พืชเหล็กเหล็กที่มีนั่นแหละ เอามาประกอบกัน เหล็กที่เหลือจากการทำเฮาเนี่ยค่ะ เหล็กใหญ่มากเลยนะ แข็งมากเลย หนักด้วย ป้าเขาก็เอามาตัด แล้วก็มันจะมีตัวตัวประกอบอะ่ะ เออ ตัวเข้ามุมมันมีอยู่แล้ว เราก็แค่เอามา เอามาประกอบกันแค่นั้นเอง เออ ก็เนี่ยค่ะ ก็มาเอามาประกอบกัน แล้วก็ย้าย วันแรกทำเนี่ยไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำใหม่ เออ วันนี้ก็ ป้าเขาก็เอาไปคิดใหม่ แล้วก็เอามาทำใหม่ เออ ก็ ย้าย ย้ายมาตรงนี้มันหนักมากเลยนะ ยกไม่ได้นะ ต้อง ต้องลากลากถูๆมา <laughs> ต้องลากลากค่อยๆขยับลากลากมาน่ะ อืม เนี่ยค่ะ คือ เราจะทำเต็นท์ที่นั่งพักอ่ะ เออ นั่งพัก เวลามันอากาศร้อนๆอ่ะ แดดร้อนๆเนี่ย เออ เราก็ทำเต็นท์ไว้ พอดีมีพนักงานของบริษัทจัดเนี่ย เขาจะมาเทดิน เทดินใส่ชั้นให้เรานะคะ เราก็เตรียมที่พักให้เขาอ่ะ แล้วพอเสร็จจากงานนี้เราก็ได้ใช้งานต่อไง เออ ก็เป็นที่พักของคนงาน เป็นที่พักของเรา เอ่อ เวลาอากาศร้อนๆ แดดร้อนๆ เราก็นั่งพักได้นะ เนี่ยค่ะ ก็ขยับ ขยับมากว่าจะลงล็อกนะไม่ใช่ง่ายๆนะคะ มันหนักมาก <laughs> นะ ก็ช่วยกันทำค่ะ คือเต็นท์ที่เราไปซื้อมาน่ะ มัน มันบอบบาง มัน มันโดนอะไรนิดๆหน่อยๆ ลมพัดมามันก็พังอ่ะ เออ แต่ทีเนี้ยมันต้องแบบเต็นท์แบบเกษตรกรตัวจริงนะคะ ต้องประกอบขึ้นมาเองจากเหล็ก ท่อเหล็ก เหล็กแป๊บอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะ ของเฮาใหญ่เลยนะคะ เออ แบบใช้จน ใช้จนลืมเลยแหละ นะ ถ้ายังอยากจะใช้ต่อก็ใช้ไปจน เออ นาน นานเลยอ่ะ เออ ก็ เนี่ยค่ะ ก็ทำไปคิดไป เออ ช่วยกันทำนะคะ เออ ส่วนมากก็เป็นผู้ช่วยค่ะ ป้าเป็นคนคิด เขาเป็นคนคิดคนออกแบบเองนะคะ เราไม่รู้กับเขาหรอกว่าเขาจะทำยังไง เออ ก็ช่วยกัน ช่วยกันทำอ่ะ เออ ก็ ก็เก็บภาพมา เอามาฝากทุกคนนะคะว่าเนี่ยเราทำ ไอ้ตรงเหล็กไผ่พืชตรงเนี้ยนะคะ มันทำเป็นราวตากผ้าก็ได้นะ เอามาประกอบกันอ่ะ มันมีตัวเชื่อมของมันอ่ะ แค่เรามาขันน็อตก็ได้แล้ว ถ้าเป็นราวตากผ้าทำเป็นโรงรถก็ได้นะ เออ แต่ว่าโรงรถต้องทำดีดีๆหน่อย เพราะว่า ถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวโดนพายุมาเนี่ย พังทั้ง พังทั้งโรงรถ พังทั้งรถนะ นะ ต้องต้องทำดีๆ เป็นราวตากผ้าตากอะไรเงี้ยดี เออ ดีมากเลยอะนะ ก็เนี่ยค่ะ ก็พอได้โครงเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาทำ ผ้า ทำหลังคามันทำง่ายๆนะคะ แค่เอาผ้ากรองแสง มามาขึงแค่นั้นเอง แต่ตอนเราทำเนี่ย เราก็ทำจากวัสดุเหลือๆเศษๆเนาะ ไม่ได้ไปซื้อมานะคะ ก็เอาที่มันมี เออ เพราะว่าสร้างชั้นสตรอเบอรี่มันต้องใช้ มันใช้ไอ้ผ้าผ้าดำมันนั้นอยู่แล้วอะเออ เราก็เอามามาเอามาใช้มันเกิดประโยชน์ไง ก็ช่วยกันทำตอนเย็นนะคะ ใกล้ๆเวลาจะไปรับลูกแล้วจะเสร็จแหล่ไม่เสร็จแหล่ <laughs> ทำไปด่ากันไป <laughs> นะ เนี่ยก็เรา คือการใช้ชีวิตต่างที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ อะไรที่ทำเองได้เราต้องทำนะ เพราะว่าค่าจ้างมันแพง ค่าแรงคนให้มาทำให้เรามันแพง ถ้าผู้ชายวันหนึ่งก็ มันถ้ามาทำให้เราเนี่ยวันหนึ่งก็หลายหลายหลายเซงนะ หรืออาจจะเป็นมังก็ได้นะ ถ้าเป็นช่าง เนี่ยค่าแรงมันแพง ถ้าเราทำอะไรเองได้เราต้องทำ ต้องพึ่งตัวเองนะคะ การใช้ชีวิตที่เมืองนอกเนี่ยมันมันฝึกให้เราพึ่งตัวเอง ทำอะไรเองได้ทำ ไม่ต้องไปจ้างเขา อะไรที่เราทำไม่ได้ค่อยจ้างเขา เพราะมันมีค่าแรงค่าวิชามันแพง อ่าอันนี้ก็อันเนี้ยผ้ากรองแสงก็มาคุมแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราเอาของเหลือเศษเหลือใช้มาทำ มันก็สั้น <laughs> มันไม่ถึง เออ ที่เราขันที่เราตอนแรกที่เราขันน็อตไว้อะตรงที่เราเราทำโครงไว้เอาสปริงมายึดอะมันมันไม่ถึง ก็เลยต้องใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เอาเอาอะไรมามามัดมัดอะเออ <laughs> นะ ก็ ใช้ได้นะ เออ มันใช้ได้ มันเรา ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไง เออ ระหว่างที่รอนะ ก็เอานู่นเอานี่มา ไปหาผ้าผ้าดำมาผ้าดำไม่ถึง <laughs> เอื้อมไม่ถึงนะคะ เออ ก็เนี่ยค่ะ ก็เอาบันดงบันไดมาใช้ เออช่วยกันทำนะ คือตอนที่เราทำอ่ะมันไม่สนุกนะ เออ เราอยากให้มันเสร็จเสร็จ เพราะว่าจะต้องรีบไปรับลูก แต่ว่าเวลามันผ่านไปอ่ะ เออ เราเรามาดูมานั่งดูภาพอย่างเงี้ย เออ มันมันก็ก็ดีนะ เราได้ เราได้เราได้แก้ปัญหาใช้ของที่มันมีอยู่แล้วให้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็เออทำมันขึ้นมาพอเสร็จแล้วมันภูมิใจดีอ่ะ เออ ขนาดเราเป็นแค่คนช่วยนะ เราไม่ได้เป็นคนคิดนะคะ เออ ป้าเขาจะเป็นคนทำเออเขาจะคิดออกแบบอะไรของเขาอ่ะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะมี คือคือโดยโดยทั่วไปนะ ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีหัวคิดในการออกแบบในการทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยนะ ก็เขาจะมีความคิดอะไรของเขาอยู่แล้วแหละ เออ เราก็แค่เป็นผู้ช่วยไง เออ เราจริงๆเราก็มีงานตัด ตัดยอดไหลสตรอเบอรี่ เราก็อยากจะเร่งทำให้มันเสร็จ แต่ว่าเออ โดนเรียกมาช่วยก็มาช่วยกันทำอ่ะ เออ ดี ก็ได้ทำอะไรแปลกใหม่ ได้ทำอะไรที่มันแบบ เออ เออ อย่างนี้เราก็ทำได้เนาะอะไรเงี้ย เออ ก็ ก็ดูไว้นะคะ เอาไว้เป็นไอเดียเป็นแนวคิดในการทำตัวเหล็กตัวประกอบเนี่ย ไม่รู้เมืองไทยจะมี น่าจะมีนะ ตามโฮมเซ็นเตอร์อะ โฮมเซ็นเตอร์น่าจะมี เอามาประกอบทำเป็นที่ตาก ราวตากผ้า ทำที่ตากปลา ที่ตากพริกตากอะไรเนี่ย ดีจะตายนะ เอาไปประยุกต์ใช้ เห็น เห็นอย่างเงี้ย เราก็นะ มัน เราทำเองได้ไง ไม่ต้องไปจ้างใครมาทำก็ได้แล้ว ถ้าเรามีเหล็กมีอะไรเนาะ เออ ไม่ต้องมีวิชาออกเชื่อมนะ ไม่ต้อง มีแค่ตัว มันมีตัวประกอบตัวขันน็อตของมันอยู่แล้ว แค่เอาน็อตมาขันขันขันมันก็ได้แล้วอะนะ นี่เห็นไหม แค่นี้ก็เสร็จเป็นเต็นท์แล้ว เออ เป็นเต็นท์นั่งพักนั่งอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาอากาศมันร้อนอะนั่งข้างนอกมันดีกว่า แต่ถ้ามันหนาวก็นั่งข้างในนะ <laughs> หน้าหนาวนั่งพักข้างในในเฮาส์นะมันหนาว แต่หน้าร้อนมันต้องนั่งข้างนอกนะคะ แต่ว่าเราจริงๆเราไม่ได้ฝัง ไม่ได้ฝังลงไปในดินนะ ถ้าฝังลงไปในดินมันจะแน่นกว่านี้ แต่นี่มันคือมันตั้งอยู่เฉยๆอ่ะ เออ แต่ถ้าโดนพายุแรงๆมาก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เออ จริงๆมันต้องฝังลงไปในดินนะ มันจะได้แน่นๆอ่ะ เออ มันจะได้มั่นคงหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ก็ช่วยกันทำ ทำ ทำไป ทำไป เอ่อ ทะเลาะกันไปอะไรประมาณเนี้ย เออ นะ เป็นเรื่องปกตินะ ผัวเมีย <laughs> นะคะ ก็เก็บภาพมาฝากกันนะ ว่าอย่างเงี้ยเราทำได้นะ อืม อย่าเอาไปทำอย่างเงี้ยเป็นราวตาก ตากพริกอะ ตากพริกที่บ้านเราเนาะ ตากพริก ตากปลาอะไรเงี้ย เออ ตากพริก ตากปลา ตากกล้วย เวลาหน้ากล้วยออกเยอะๆ ตากทำกล้วยตาก แล้วหน้ามะม่วงออกเยอะทำมะม่วงตาก เออ อร่อยนะ ทำหน่อไม้ตากก็ได้นะ หน้าหน่อไม้ ทำหน่อไม้ตากแห้ง เออ พอ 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 พอหมดฤดูกาลแล้วเราค่อยเอา พอเอาหน่อไม้มาตากแห้งไง แล้วก็เอาไปแช่น้ำมันก็จะแบบ มันก็จะนุ่มกลับมาเป็นหน่อไม้เหมือนเดิมไง นี่นะคะ คือตัวเชื่อมนะคะ มันก็ก็แค่ขันน็อตเงี้ย อย่างเงี้ย ขันน็อต เนี่ย เฮาใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขาก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ก็ ก็เอาหลักการของเฮาใหญ่เนี่ย มาใช้กับเต็นท์ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย มีน็อต อันนี้ก็เชื่อม แล้วก็ขันน็อตนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ขันน็อตสองที่ แล้วก็ข้างบนเนี่ย มันก็จะเชื่อมกันหลายจุดหน่อยนะ มีขันน็อตหนึ่งสอง สาม เนี่ย สามที่ เนี่ย เขาคิดให้เรามาเรียบร้อยสระตะแล้วว่ามันจะเข้ามุมกันยังไงอะไรเงี้ย เราก็แค่มาขันน็อต คือไม่ต้องออกเชื่อมนะ เวลาเราจะรื้อเราก็แค่ ขันน็อตตรงนี้ออก มันก็ มันก็ ก็รื้อได้แล้วอะ ถ้าเกิดเราไปออกเชื่อมมันก็ มันก็รื้อยากไง ใช่ไหม นะคะ มันจะมีตัวประกอบตรงนี้นะ เห็นไหม นี่ นี่นี่ไงเห็นไหม ขันน็อตสองที่ นี่ไงมันจะมีตัว ประกอบของมันอยู่แล้วมันเป็นตัวเชื่อมไง นะ อันเนี้ยดีดีนะ ตัวระดับน้ำป้องเห็นไหม มันเป็นแม่เหล็กไงดีดีนะ นี่ <laughs> แต่เขาก็จะมีมีขายอยู่แล้วไงเออเขามีมีขายอยู่แล้ว ตามโฮมเซ็นเตอร์นะ อืม เนี่ยเห็นไหมอย่างเฮาส์ตรงเนี้ย เห็นไหมตัวประกอบเนี้ย เฮาส์ก็ใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละเออแล้วก็เอาถอดแบบจากเฮาส์แหละไปทำเต็นท์น้อยๆน่ะ นะ ก็ขันน็อต เหล็กอันเดียวกันเลยเหล็กเหล็กอันนี้เหล็กเหลือนะคะเราก็เอามาทำ <laughs> เห็นไหม แล้วก็ตรงนู้นน่ะเห็นไหม เฮาส์ตรงเนี้ยก็ใช้วิธีการเดียวกันนะเฮาเฮาเก็บของ ก็ใช้ทั้งเฮาแต่ก่อนมันเป็นมันเป็นแค่โครงเฮาแบบเฮาแบบเล็กๆอ่ะ มันไม่ถาวมันไม่แน่นนะถาวรเนี่ยพายุมาพังมันไปสองรอบนะ ก็เลยทำใช้เหล็กใหญ่ๆอย่างนี้เลยเออทำแล้วก็อยู่ได้นานถ้าพายุมาแรงๆถ้ามันจะไปมันก็ไปเฉพาะสังกะสีที่อยู่บนหลังคานะ <laughs> เห็นไหม เราเอาเรากระสอบดินไปวาง แต่ว่าโครงมันยังอยู่ไงเออนะ ก็เก็บภาพมาให้ดูกันนะคะเออว่าเขาทำอย่างนี้นะง่ายๆแต่ว่าเหล็กเนี่ยต้องตัดนะคะ คือเหล็กเราจะเอาไซส์ไหนขนาดไหนกว้างยาวขนาดไหนมันเป็นเหล็กที่เหลือไงก็ตัด เออ แล้วก็ตรงนี้ ตอนนี้คือติดสปริงตัวสปริงไงเออ มันจะเป็นเหล็กมันจะมีร่องให้ให้เราติดสปริงอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะติดให้เรา เออหลักการไม่ยากนะคะในการเฮาส์เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนี่แหละเออแบบติดสปริง ติดสปริงกับตัวน็อตแค่นี้แหละเฮาส์อ่ะแล้วก็มีผ้ายาง แต่อันนี้ก็คือเป็นผ้า ผ้าผ้ากรองแสงนะคะ นะคะ ก็ เก็บภาพมาฝากกันนะคะ อันนี้คือคือเต็นท์เต็นท์เกษตรกรนะคะ <laughs> เต็นท์เต็นท์แบบเนี้ยแน่นหนาถาวรมากนะ ถ้าเราฝังถ้าเราฝังลงไปในดินนะดีๆหน่อยฝังลงไปสัก สักสามสิบเซนอย่างเงี้ยก็จะดีนะมันจะแน่นกว่าเดิมไงเอออันนี้อันนี้มันตั้งอยู่เฉยๆ อันนี้ก็กันกันแดดได้ไงนั่งพักข้างนอกนะ ก็ ทุ่งนามีทั้งสีเขียวสีเหลืองนะ บางที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะชิบะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยวัน เมื่อวานเนี่ยเขาเกี่ยวแล้วพอโอบงเสร็จนี่เกี่ยวข้าวเลยข้าวเร็วข้าวเบานะข้าวข้าววาเสะแต่โคชิชิการิยังไม่ยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ เนี่ยอันนี้โครง โครงเหล็กเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้เลยใช้ที่เป็นเหล็กที่ใช้ทำเฮาส์เลยนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวที่ยึดสังกะสีกับ สังกะสีเข้ากับเนี่ยจะต้องเป็นไม้นะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะตอกไม่ได้จริงๆมันต้องทำไม้ถี่กว่านี้นะคะ ไอ้สีสีไม้ที่เป็นสีอันอันสีเนี่ยไอ้สีออกขาวๆเนี่ยอันไม้เก่าอันนี้ไม้ใหม่นะคะตอนแรกทำแล้วมันน้อยไปมัน พายุมานี่มัน พายุ พายุมาเนี่ยเอาไม่อยู่นะก็เลยต้องมาเสริมไม้ที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย อันนี้เรามาเสริมนะคะเห็นไหม เออนะพายุญี่ปุ่นไม่ธรรมดานะคะเออ มันสามารถที่จะพาทุกอย่างไป ไปได้นะคะพังเป็นแถบเป็นระเนระนาดเลยนะ อันนี้คือ เกิดโครงมันยังอยู่ไงโครงเหล็กตัวเนี้ยโครงมันยังอยู่ เอออันนี้คือห้องเก็บของนะเห็นไหม เก็บของ นี่ก็เก็บภาพมาฝากกันนะคะ ใครจะเอาไปเป็นไอเดียในการทำ โรงเก็บของหรือว่าโรงตาก หรือโรงอะไรก็ได้นะคะทำได้นะคะโดยที่ไม่ต้องออกเชื่อมก็ได้นะ เป็นเหล็กในการทำเฮาส์นี่แหละหลักการเดียวกัน
เอออันนี้ก็เสร็จแล้วอืมเก็บภาพมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นเศร้ามีแห้งด้วยพี่น้องเด้อ